ที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้คือพระมหามุนีนะครับ เออ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอพรไปด้วยกันนะคะ ขอให้สำเร็จทุกคนเลยนะ
เออ เออ
ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้ขอพรที่พระมหามุนี
เป็นวัดที่แบบขึ้นชื่อมาก ๆ ของเมืองมัณฑะเลย์โอ้
คนที่นี่เขาจะศรัทธาพระมหามุนีมากเลย
ใช่ครับ โอ้โฮ วัดใหญ่มาก
เนี่ยเรามาที่นี่เราต้องถอดรองเท้านะคะ
อันนี้เราถอดตั้งแต่
ใช่
บนรถสามล้อเราเลย
ค่ะ
อันนี้เราเช่าอะไรนะ เหมารถ Turtle มา
ค่ะ
เป็นรถตุ๊ก ๆ สามล้อ โอ้ เข้ามานี่เย็นเฉียบเลยอะ นี่ ๆ โอ้โฮ นี่ของขาย เต็มเลยอะเป็นของที่ระลึกนะครับ
นี่เนี่ย
ด้านในนี้
มีพระพุทธรูป
เออ สวย ๆ เลย นี่นะครับ ของที่ระลึกเต็มเลย สองข้างทางตรงนี้
รอบนี้ยังคนน้อยเนาะ
ใช่ครับ รอบที่แล้วเรามาคนเยอะมาก ที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้คือพระมหามุนีนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกัน คือเขาจะมีพิธีตลอดเลยนะครับเนี่ย จะมีพระมาทำพิธีตลอดเลย เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปด้านในให้ดูอีกหนึ่งนะครับ ทุกคนเห็นหรือยังครับ นี่สวยมากเลย เป็นพระที่ชาวเมียนมาเนี่ยนับถือกันมากเลยนะครับ ใครมาเที่ยวเมืองมัณฑะเลย์เมียนมานี่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ เนี่ยสีทองอร่ามเลย
ตำนานเล่าว่าพระมหามุนีสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลโดยกษัตริย์เมืองยะไข่
โอ้
องค์พระทำจากทองสำริด หกจุดห้า ตัน
โอ้ เป็นทองหมดเลยเหรอ?
ใช่ เอ้ยเขาเรื่องมาตามแม่น้ำอิยาวดีนะ
อ๋อ ก็คือองค์พระมหามุนีเนี่ยก็จะถูกล่องมาตามแม่น้ำอิระวดี
ใช่
แล้วก็มาประดิษฐานอยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์นี่
ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้โฮ หลายร้อยปีแล้วนะ
มาจนถึงปัจจุบัน
สองสามร้อย ปีแล้วนะเนี่ย
พระมหามุนีมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าพระพุทธรูปเนื้อนิ่ม
อ๋อ เนื้อนิ่ม พระพุทธรูปเนื้อนิ่ม
จากการปิดทองของผู้ศรัทธาจำนวนมากตั้งแต่อดีตจนแผ่นทองซ้อนทับหนาเป็นชั้นๆ ไปทุกบริเวณยกเว้นส่วนของพระพักตร์
อะไรนะ ที่เธอดูอะไรไหม?
ดูในคลิปมาจะมีหยกบนเศียรพระมหามุนีด้วย
อา อ๋อ ที่ ที่เมียนมาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหยก
ใช่
เป็นเมืองแห่งหยกเลย รอบนี้นี่อ้อนผมมาเลยนะ รอบนี้คืออ้อนผมมาที่นี่เลย
เราอยากมาขอพร
เออ
ขอพรไปด้วยกันนะทุกคนใครดูคลิปนี้ขอพรไปด้วยกันนะคะ
เออ ใช่ครับ ถึงไม่ได้มาเนี่ย เราถ่ายให้ดูเลย
ใช่ค่ะ ขอพรไปด้วยกันเลยค่ะ
เนี่ยครับ กำลังปิดเลย เรามาทันพอดีเลยครับเนี่ย เขากำลังปิดเลย โชคดีมาก ๆ เลยครับ นี่เรามาครั้งที่ สอง แล้วนะครับ
ช่วงเช้าเขาจะมีพิธีล้างพระพักตร์แล้วก็แปลงพระทน
อ๋อ อ๋อ
ตอนช่วงเช้าแล้วก็จะมีไอ้นี่ไอ้ขับอะไรเนี่ยดนตรีด้วย
อา ๆ ก็ถ้าแบบแปลเป็นภาษาชาวบ้าน
ใช่เช้า
ก็คือเป็นพิธีการล้างหน้า แล้วก็แปรงฟันตอนเช้าในทุก
ใช่
ๆ เช้าเลยนะครับ
เรานึกว่าจะมาไม่ทันอย่างนั้นเราก็ได้มาทันมาขอพร
เออ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอพรไปด้วยกันนะคะ ขอให้สำเร็จทุกคนเลยนะ
เออ เฮ้ย สวยมาก นี่นะครับ วัดสวยมากเลยนะ
ทรงสวยมากเลยนะคะเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมของชาวเมียนมานะคะเนี่ย
เออ ใช่ครับ นี่เป็นแบบเมียนมาเลย
ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย รู้สึกดีทุกครั้งเลยที่ได้มานะ ใครมาที่เมืองนี้เมืองมันดาเลย์นะคะ แนะนำเลยที่นี่นะคะห้ามพลาดเลยค่ะ
ห้ามพลาดเลยที่นี่เลย